Yeah พูดมากเย็ดแม่สัตว์ ตอนไอ้ก้าวร้าวช้า ฮะ ก็หนุ่ยพูดมากอะทำไมเป็นคนที่พูดยากอะสงสัยเจอกูลูกบ้ายัดแม่ต้องโดนตีนกูลูบหน้าและไอ้เฮียไม่ใช่ไปเล่นพ้องเขาเนี่ยถึงตากูเล่นบ้างเก็บปามกลับไปเล่นบ้องแล้วไม่ต้องคล้องแล้วโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะพี่กูท้ามึงมวยกูถามมึงตรงกลัวคุยอะไรอะขอพี่กูหกล้านนี่มึงเป็นฟอยถูกไหมบาร์นี้คงเดากันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอสัตว์มึงไม่ได้ดังเพราะเพลงมึงดังเพราะด่าคนอื่นอ๋อ วิวกูวันละล้านเฉลี่ยมึงวันละหมื่นอ๋อก็ถูกที่วิวมันไม่ได้วัดถึงคุณภาพแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามึงกับกูอยู่ห่างกันคนละชาติแม่แรปไปดีทำไมต้องเอะอะทั้งวงการเขารู้มึงเกะกะโดนเด็กด่าอยากรู้มึงเจ็บปะอยู่หน้าเฟซทำไมชอบเหน็บอะที่มึงดิดก็ยังไม่เจ็บนะมีแบบแรงแรงกว่านี้ปะนี่ยังโอมาแล้วนะคะที่มึงต้องการคืออย่างนี้ชา เสียแรงที่เจอหน้ามึงแล้วมีมารยาทอยากได้เพลงดิดกูเลยต้องปล่อยสัตว์หางออกมาอาละวาดคาเซ่คาเงะเดินแผ่นดินกัมปนากูอยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่มึงต้องตายเป็นธรรมชาติเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาเคยฝากฝังมีมึงเป็นเหมือนพี่ชายแต่ว่าสุดท้ายมึงก็ยังหักหลังอ่าขอโทษนะนุ้ยไม่มีทางให้กลับหลังชีวิตมึงหลังจากนี้จะเป็นกูเองที่เป็นคนจัดสรรฮ่อมึงรู้กูไม่เคยอยากจะดิดไม่เคยอยากพิมพ์อยากโพสต์ไม่อยากอะไรเลยสักนิดกูรู้เป็นเกมของมึงที่มึงแค่อยากจะดังแค่อยากจะติดเพราะถ้าแค่มึงทำเพลงกากๆเดี๋ยวรัศมีกูกลบมึงมิดอ้องฟริงป้ามึงคิดให้ดีก่อนพูดถึงพระเจ้ามึงพูดถึงอิลสลิกกูถามจริงๆมึงเคยชนะเปล่าเจอพี่กูไม่ต้องมาโยพีทไอสัตว์เพราะพี่กูบอกมึงแม่ง yellow teeth ไอ้เหี้ย โถยนุ้ยทุย
สำหรับแบบว่า ลูกสมุนทั้งหลายนะผมอยากจะบอกว่าอยากจะแรปตามอยากจะอะไรเอาเป็นไอดอลด้านการแรปเนี่ยไม่มีผิดนะแต่นิสัยสันดานนะอย่าเอามาแค่นั้นเองนะและตอนนี้จะเปลี่ยนฝ่ายก็ยังไม่สายไปนะ เอ ดี ยินดีต้อนรับนะทุกคน เพราะคุณรู้อยู่แล้วใครชนะมาฟัก
อ่าผมมันคอยชิลเติมพลังกันทุกเวลาผมไม่ค่อยจะรู้เวลาไม่ค่อยรู้เวลาเวลาพาเธอไปทะเลบ้านเธออยู่ที่พัทยาเธออยากให้พาไปดรีมเวิลด์แต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเธอไม่เอาอะไรเธอจะเอาแต่การชลีเธอบอกว่ายังไม่ฉันสักทีเธออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเธอจะเอาอะไรตอนนี้สาวผมก็ไม่มีเธอบอกว่าอยาก smoke สักทีเธอบอกว่าอยาก smoke สักทีผมมีเนื้อและผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผมนั้นกินแต่น้ำแร่ book flight ไปอุดรธานีธานีผมก็ว่าจะไปหาแม่ แม่ไม่ชอบ smoke แต่ว่าผมก็ว่ามันดีอ่ะรักไอ้เสียงเพลงรักไอ้ ที เอช ซี แต่ว่าผมไม่เล่นดนตรีแต่ว่าผมไม่เล่นดนตรีแต่ว่าผมไม่เล่นดนตรีอ่ะผมไม่เล่นดนตรีฟ้าก็เป็นสีเทา smoke อยู่ตรงที่เก่า ผมไม่ค่อยได้กินเหล้าแต่ว่าพี่กูมีเหล้า ผมมันโคตรชิลเติมพลังกันทุกเวลาผมไม่ค่อยจะรู้เวลาไม่ค่อยรู้เวลาเวลาพาเธอไปทะเลบ้านเธออยู่ที่พัทยาเธออยากให้พาไปดรีมเวิลด์แต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเธอไม่เอาอะไรเธอจะเอาแต่การชลีเธอบอกว่ายอมให้ฉันสักทีเธออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเธอจะเอาอะไรตอนนี้สาวผมก็ไม่มีเธอบอกว่าอยาก smoke สักทีเธอบอกว่าอยาก smoke สักที smoke smoke เติมโค้กเติมโรนั่งบนปาเจโร่เธออยากไปดูเลโก้เธออยากจะไปเมกาเพื่อนกูอยู่แถวเอ็กโคมึงก็ไม่ใช่ตัวเบต้า มึงมันตัว demo ทำมาเป็นซ่าเดี๋ยวมึงจะโดนเคนโดเมียมึงชอบฟังบูริเฟโก ฟ้าก็เป็นสีเทา smoke อยู่ตรงที่เก่า ผมไม่ค่อยได้กินเหล้าแต่ว่าพี่กูมีเหล้า ผมมันโคตรชิลเติมพลังกันทุกเวลาผมไม่ค่อยจะรู้เวลาไม่ค่อยรู้เวลาเวลาพาเธอไปทะเลบ้านเธออยู่ที่พัทยาเธออยากให้พาไปดรีมเวิลด์แต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเธอไม่เอาอะไรเธอจะเอาแต่การชลีเธอบอกว่ายอมให้ฉันสักทีเธออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเธอจะเอาอะไรตอนนี้สาวผมก็ไม่มีเธอบอกว่าอยาก smoke สักทีเธอบอกว่าอยาก smoke สักทีฟ้าก็เป็นสีเทา smoke อยู่ตรงที่เก่า ผมไม่ค่อยได้กินเหล้าแต่ว่าพี่กูมีเหล้า ผมมันโคตรชิลเติมพลังกันทุกเวลาผมไม่ค่อยจะรู้เวลาไม่ค่อยรู้เวลาเวลาพาเธอไปทะเลบ้านเธออยู่ที่พัทยาเธออยากให้พาไปดรีมเวิลด์แต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเธอไม่เอาอะไรเธอจะเอาแต่การชลีเธอบอกว่ายอมให้ฉันสักทีเธออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเธอจะเอาอะไรตอนนี้สาวผมก็ไม่มีเธอบอกว่าอยาก smoke สักที